คำว่าพิจารณาแบบโง่ๆทำยังไงคะ
ถ้าโง่ก่อนอย่างเดียวไม่ต้องจำ เบื้องต้นเนี่ยทิ้งความจำทั้งหมด ทิ้งความจำทั้งหมดทิ้งความคิดทั้งหมดไม่จำไม่คิดอะไร ตอนนี้เราจะทำไงไม่ให้คิดทำไงไม่ให้จำ เราต้องสร้างเหตุก็คือเอารู้มาแตะไว้กับกายโง่ๆให้ เอาความรู้สึกแตะไว้ที่หน้าอกเนี่ยโง่ๆโดยที่ไม่ต้องให้ความหมายของหน้าอกด้วยซ้ำและเราก็รู้การกระเพื่อมของหน้าอก โดยเริ่มต้นที่ลมหายใจกับกลางอกก่อน นั่นคือเริ่มต้นโง่ๆกับลมหายใจ เริ่มต้นโง่กับกาย แล้วก็หยุด ทุกการกระทำ หยุดความสงสัย หยุดความอยากทั้งปวง เช่นอยากจะสงบอยากรู้อยากเห็นอยากเข้าใจหยุดตัวนี้ด้วย
ค่ะพระอาจารย์ค่ะคือมัน จะบอกว่ายังไงนะฮะ เหมือนตัวเองเนี่ยนะคะ ความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอด คือปฏิบัติมาเนี่ยนะคะ ก็มันเหมือนหลากหลาย พอพระอาจารย์ท่านนี้บอกว่าพุทโธก็กำหนดพุทโธ พอพระอาจารย์ท่านนี้บอกว่า กำหนดท้องพองยุบก็ไปพองยุบ พระอาจารย์บางท่านบอกว่าให้ดูจิต ก็ดูจิตก็ยังไม่รู้เลยนะว่าจิตคืออะไร เมื่อเช้าฟังพระอาจารย์บอกว่า วิญญาณเนี่ย มันก็ครอบจิตไว้ ทีนี้ถ้าสมมติว่า เราเข้าไปถึงตัว จิตเนี่ยวิญญาณมันจะต้องแตกออกไปก่อน ทีนี้เวลาปฏิบัติเนี่ยนะคะ คือพอกำหนดไปเนี่ยนะคะพอจิตมันเริ่มว่าง มันก็ ในตัวมันเนี่ยนะคะมันก็ไปท้องพองยุบมันก็เกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติเลย ทีนี้พอเราบอกว่าไม่เอาเราไม่ดูท้องพองยุบเราจะดูตรงเนี้ย การที่เราไปปฏิบัติกับการเดินกายนะคะพิจารณากายด้านซ้ายด้านขวาหน้าหลังลงไปขาขึ้นข้างบนอะไรมันก็เกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติขึ้นของมันตัวมันเองนะคะ พอเราบอกว่า เรากำหนดพุทโธอยู่นั้นเนี่ยทำไมมันอยู่เป็นอย่างนี้มันก็ว่างนิ่งไปเฉยๆ เมื่อเช้าเราฟังพระอาจารย์แล้วมีความรู้สึกว่า ทำยังไงจะทำให้ตัวเองโง่ๆมาได้คืออยากจะปล่อยวางทุกอย่างที่มันอย่างนี้นะคะให้ตัวมันว่างๆแต่พอว่างไม่ได้ค่ะ พอว่างปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวท้องมาพองยุบขึ้นมาแหละ
นี่แหละคือตัวนี้แหละเพราะเรามัวแต่ทำ ปฏิบัติเราต้องโง่ไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องทำไม่ต้องจำไม่ต้องคิด นั่นคือเริ่มต้นของการโง่ก่อนไม่ต้องพุทโธไม่ต้องยุบพอง ไม่ต้องทำอะไร สร้างรู้ตัวเดียว รู้ซื่อๆ รู้ที่ไร้เดียงสา นั่นคือรู้โง่เหมือนงูรู้ของเด็กอะ
คำว่ารู้นี่คืออะไรคะ
รู้โดยที่ไม่ได้จำอะไรเลย
คือสมมติว่านะคะสมมติว่าพอเริ่มนั่งสมาธิก็ทำตัวว่างๆอย่างนี้เลยเหรอคะ
ไม่ต้องทำตัวให้ว่าง ทำรู้ให้ว่าง แม้จะมีสภาวะอะไรเข้ามาก็ตาม ไม่ต้องไปทำอะไรกับสิ่งรู้ ปล่อยให้มันเป็นไป ปล่อยมันไป ปล่อย และรู้นะมันจะว่างขึ้น ที่ตัวรู้เอง ไม่ใช่ว่างเพราะมันไม่คิด
สมมุติว่านะคะคือสมมติเราจะทำตัวให้ว่างๆเนี่ยขณะที่เราทำตัวนิ่งๆอยู่เนี่ยนะคะ จิตมันก็เดินไปซ้ายไปขวา ขึ้นบนลงล่างไปมา มันแล้วมันจะรู้ตรงไหน อันนี้ยังโง่มากเลย
นั่ นมันยังไม่นิ่งเลยเพราะเรากำลังทำตัวให้มันนิ่งนั่นเราทำแล้ว ไม่ต้องทำ พอนั่งปั๊บเนี่ยเหมือนคนตายเลย คนตายทำอะไรได้เลยโยมคนตายมีความคิดปฏิบัติต้องปฏิบัติเหมือนคนตายเบื้องต้น ตายจากความคิด ตายจากความจำ ตายจากความรู้สึก ตายจากการทำทั้งหมด เหลือตัวรู้ตัวเดียวที่มันยังไม่ตาย โดยมองเห็นสิ่งที่รู้น่ะกำลังทำงาน ให้มันเป็นธรรมชาติ พอเรามันทำอะไรให้มันเป็น เราต้องตั้งรู้ก่อน ถ้าเราไปทำให้นิ่งปั๊บเนี่ย นั่นเราทำแล้วไง เบื้องต้นเราปล่อยไปเลย นั่งเนี่ยปล่อยไปเลย ปล่อยไปเลย เบื้องต้นเราต้องให้ทำให้รู้อิสระก่อน ปล่อยให้สิ่งถูกรู้มันไปเป็นไป และไม่ใช่ไปทำให้สังขารมันหยุดปรุงแต่งให้มันนิ่งไม่ใช่ เพราะเราต้องการให้รู้นิ่ง ไม่ใช่ไปทำให้ความคิดมันนิ่ง ต้องแยกออกว่า รู้เนี่ยมันคนละส่วนกับความคิดใช่ไหมล่ะ รู้มันคนละส่วนกับกาย นั้นเราจะทำกายให้นิ่งไม่ได้ ทำความคิดให้นิ่งไม่ได้ ทำความจำให้นิ่งไม่ได้ ทำความรู้สึกให้นิ่งไม่ได้ แต่เราสามารถอยู่กับรู้ รู้ซ้อนรู้และอยู่กับรู้ ให้รู้นั้นรู้อย่างนิ่งๆ เป็นรู้ที่มีสมาธิในรู้ มีสติในรู้ แต่เป็นสติเบาๆ เป็นสมาธิเบาๆในรู้ นั่นคือเริ่มต้นการฝึกรู้ให้มีกำลัง นั่นที่โยมบอกดูจิตอ่ะ ที่โยมน่ะ ให้ดูไม่ใช่จิต มันขันธ์ห้าทั้งหมด โยมหมายถึงอะไรที่ว่าเป็นจิต ที่โยมดูมาที่ผ่านมา ความคิดใช่ไหม
ค่ะคือบางทีนะคะขณะที่คิดว่าเรากำลังดูจิตอ้าวก็พระอาจารย์บอกนี่ไงรู้ไปสิเกสาโลมานะคะทันตาตาโจย้อนขึ้นย้อนลง จิตมันก็ไปเลยค่ะ มันไปตามธรรมชาติของมันคือพอนิ่งไม่ได้นิ่งก็ไป
อันนั้นไม่ใช่จิต ไม่ใช่จิตเดิม เป็นสังขารและขันธ์ปรุงแต่งไป จิตแต่มันปรุงแต่งไม่ได้ จะเรียกว่าจิตก็ได้ตามภาษาแต่จะมาพยายามแยกออกระหว่างจิตกับรู้เพื่อจะได้ว่าไอ้ที่เราดูน่ะมันดูสังขารไม่ใช่ดูจิต หากเราเข้าใจขันธ์ห้าน่ะ อาการขันธ์ห้ามีอะไรบ้าง รูปใช่ไหมเวทนาสัญญาสังขารสังขารคืออะไร คือกึ่งสิ่งที่มันปรุงแต่ง ใช่ไหม แล้วเราไปหมายการปรุงแต่งไปจิต มันจึงไม่ใช่จิตตรงๆแต่นั่นก็คือเป็นเจตสิกหรือเป็นรัศมีของจิตไม่ใช่จิตดั้งเดิม นั่นเหตุผลที่อาตมาบอกให้ดูรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเกิดดับเพื่อจะได้ทำลายความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าว่าบังคับบัญชาไม่ได้ เราไปตีความหมายภาษาของครูบาอาจารย์ผิดไป จริงๆเป็นคำสมมุติที่ว่าจิตก็ถูกอยู่เพราะบางครูบาอาจารย์ก็เรียกว่าจิต แต่ สำหรับผู้ที่เห็นจิตแล้วท่านจึงบอกว่าไอ้ตรงนั้นไม่ใช่จิต หากเราเข้าใจขันธ์ห้าเราจะรู้ว่าไอ้ที่ปรุงแต่งน่ะ มันคือสังขารและขันธ์นั่นเองคือความคิด แต่มันคิดได้เพราะจิต แต่นั่นไม่ใช่จิตคิด และที่มันรู้น่ะ มันรู้ได้เพราะวิญญาณธาตุเรียกว่า มโนวิญญาณ จะว่าจิตรู้ก็ใช่แต่ไม่ใช่จิตแท้ เป็นรู้ของวิญญาณ แต่รู้ได้เพราะจิตแต่ไม่ใช่จิตรู้ แต่มันรู้ได้เพราะตัววิญญาณ นั้นเราต้องแยกรู้กับขันธ์ห้า ว่าการทำงานของขันธ์ห้ามีอะไรบ้าง และการทำงานของวิญญาณคืออะไรก็คือรู้อย่างเดียว นั่นที่จะมาบอกให้เอาตัวรู้เดิมๆรู้ดั้งเดิมของก่อนที่จะมารับรู้ เป็นรู้ที่ไร้เดียงสา รู้ซื่อๆก่อนที่จะจำ รู้ซื่อๆก่อนที่จะคิดเพื่อเอารู้ตัวนั้น ย้อนสอนไปเริ่มต้นใหม่ ของการปฏิบัติก่อนที่มันจะมีชื่อในสภาวะ ก่อนที่มันจะมีเวทนาเวทนาก็ไม่ใช่เวทนาแค่อาการที่รู้สึกสัมผัสนั่นเอง ดูการกระเพื่อมของเวทนาการกระเพื่อมของสัญญาและการกระเพื่อมของสังขารก่อนที่เราจะเรียกว่าสังขาร โยมต้องหยุด ทุกการกระทำ หยุดทุกการปฏิบัติที่โยมปฏิบัติมาถูกแล้ว แต่มันตีกัน กับวิชาที่มาจะสอน นะ เราจะทำให้เราไม่เข้าถึง จุดความจริง ถ้าโยมเข้าใจจุดนี้แล้วตามที่จะมาสอนเนี่ยปฏิบัติไปแล้วโยมจะกลับไปพุทโธหรือไปดูอะไรมันได้หมดไม่ได้ปิดกั้นไม่ได้ห้ามเพราะเรารู้แล้วว่า เราแยกรู้ออกมาจากจิต แยกรู้ออกมาจากขันธ์ห้าได้แล้ว นั่น แต่ขณะโยมปฏิบัติมาโยมต้องทำรู้ให้ว่าง รู้ให้ว่างยังไงคือ ไม่มีความจำเหมือนน้ำชาที่ไม่มีน้ำชาไอ้ถ้วยไม่มีน้ำชา ใช่ไหมถ้วยเปล่าๆรู้เปล่าๆรู้โล่งๆรู้โง่ๆนั่นแหละ เวลาเอาน้ำชาใส่ไปมันก็ไม่ล้น เหตุที่จะไม่เข้าใจเพราะโยมทำ เหมือนน้ำชาล้นถ้วย พอใส่ไปก็ไปปนกับสิ่งที่โยม จำมาพอใส่ไปก็ไปปนอย่างสิ่งโยมจำมาไอ้ที่โยมอาตมาสอนมันหลุดออกหมดเหลือแต่ของโยมที่มันคาอยู่ในถ้วย ใช่ไหมล่ะก็มาตีกันเนี่ยมันไม่เข้าถึงโยมเลย พอใส่น้ำชาของอาตมาไปที่ความถูกต้องไอ้น้ำชาเก่ามันล้นมาตีของอาตมาออกหมด ใช่ไหมล่ะ ก็ไปหมายตรงที่โยมหมายไว้เนี่ยหมายว่าต้องอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นไอ้ที่ใส่ไปไม่ต้องหมายโยมก็จะหมายเลยเนี่ย เพราะโยมคุ้นเคยกับน้ำชาถ้วยเก่า
พระอาจารย์คะตรงนี้แหละค่ะคือสิ่งที่อยากทราบว่าจะกลับไปปฏิบัติยังไงคะเพราะว่าในขณะที่เรากำลัง สมมติว่านั่งสมาธิเนี่ยนะคะจิตมันก็นิ่งไปเฉยๆนะคะ ไอ้ความที่เป็นตัวล้นถ้วยเนี่ยค่ะมันขึ้นมาตลอดเวลาทำยังไงให้มันไอ้ตัวนี้ไม่ขึ้นมาได้คะ
อาตมาต้องบอกว่าไปเริ่มต้นใหม่ไม่ต้องปฏิบัติ ปฏิบัติแบบไม่ต้องปฏิบัติเลยนั่นคือเริ่มต้นใหม่เหมือนเราไม่เคยปฏิบัติมาก่อน สติไม่ต้องทำ สมาธิไม่ต้องทำปัญญาไม่ต้องทำคือเริ่มต้นใหม่เอารู้เนี่ยมาตั้งใหม่คือรู้อย่างมีสติ กับกายแต่เป็นสติของสัมมาสติเป็นสติเบาๆ เป็นสมาธิเบาๆก็คือแตะเบาๆเหมือนกับเรา รู้โง่ๆรู้โง่ๆรู้ซื่อๆรู้โดยที่ไม่ต้องทำรู้โดยที่ไม่ต้องจำ นั่นเป็นการตั้งต้นรู้ใหม่เพราะรู้เดิมตอนเกิดมาเด็กไม่จำอะไรใช่ไหม ไม่คิดอะไรเลยนั่นคือรู้ซื่อๆของเด็กที่ไร้เดียงสาเริ่มต้นรู้ใหม่เอารู้ของเด็กที่ไร้เดียงสามาเริ่มฝึกใหม่ นั่นคือเริ่มต้นใหม่ครับ พอเราจับจุดได้นี่เมื่อเราเข้าใจนะเอารู้ที่โยมฝึกวิชามามันเป็นเรื่องเดียวกันเองแต่นี่ว่า เรากำลังใช้ความคิดไปแทรกแซงในธาตุรู้ เรากำลังใช้ความจำไปแทรกแซงธาตุรู้รู้แทนจะรู้ด้วยตัวของรู้เอง เรากลับเอากำแพงของสัญญาไปกั้นไว้มันต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้เป็นการตีกัน เมื่อเราไปสร้างกำแพงไว้ เพื่อจะเดินข้ามกำแพง เราไปสร้างกำแพงของสติไว้เพื่อเราจะข้ามสติไป เราไปกำแพงสร้างกำแพงของความสงสัยเพื่อทำลายความสงสัยเราไปตั้งกำแพงของการปล่อยวางนะปฏิบัติมันต้องปล่อยวาง ใช่ไหมสุดท้ายกำแพงนั้นมันก็มาทำลายตัวโยมเอง เพราะเราปล่อยวางไม่ได้ที เอาความคิดไปเป็นกำแพงเอาความจำเป็นกำแพงสุดท้ายเราก็ ทำลายความจำเราไม่ได้ทำลายความคิดเราไม่ได้ เพราะเราไปหมายไว้ นั้นเราต้องไม่สร้างกำแพงตั้งแต่แรกไม่สร้างความคิดไม่สร้างความจำตั้งแต่แรกไม่ตั้งสร้างเป้าหมายตั้งแต่แรก ปฏิบัติไปโดยที่ไม่ได้มีเป้าหมายไม่มีกำแพงกั้น เพราะ ธรรมชาตินั้นมันไม่มีรู้อะไรตั้งแต่แรกแล้ว ไม่มีสิ่งที่รู้ตั้งแต่แรกแล้วไอ้กำแพงที่สร้างมาคือสิ่งที่ถูกรู้เราสร้างขึ้นมาเองจากสังขารและจากสัญญาเอง แล้วเราก็งงกับสัญญาที่เราสร้างงงกับสังขารที่เราสร้างให้หมายให้ค่าไว้เนี่ยนั้นเราต้องหยุดทุกๆการกระทำเริ่มต้นใหม่เหมือนคนไม่เคยปฏิบัติเลย เพราะเรามาปฏิบัติเอาสมองปฏิบัติเราไม่ได้เอาความคิดปฏิบัติแต่เอารู้นะ ไปรู้การปฏิบัติ ของกาย ของใจโดยที่ไม่ต้องใส่ชื่อไปขนาดนั้น การที่เราไม่ใส่ชื่อจะทำให้เราฉลาดขึ้น เพราะมันเป็นธรรมชาติของสภาวะล้วนๆ เข้าใจไหมโยม
ค่ะ
งั้นอาตมาจะบอกว่า
กราบขอบพระคุณค่ะ
โง่ก่อน แล้วโยมจะฉลาด ที่อาตมาเคยสอนหลายคนที่หลายข้อถามมาคนไม่เคยปฏิบัติเลย พอเริ่มต้นโง่ปั๊บเนี่ยโอ้ก็บอกโง่แล้วมันมีความสุขดี มันไม่ต้องจำ มันไม่ต้องทำไม่ต้องคิดแต่มันเบา เพราะความเบาของการที่รู้จักโง่เนี่ย หลังจากนั้นมันฉลาดเอง เพราะมันว่างแล้วเห็นอะไรมันเข้าใจหมดอะไรแยกออกหมดอะไรควรไม่ควร อะไรที่จะใช้อะไรไม่ใช้มันรู้หมด ถ้าเราไม่ทำตัวโง่มันใช้ทั้งหมดเนี่ยที่มันมี ที่เราจำมาเมื่อเราใช้ทั้งหมดที่เราจำมาทั้งหมดมันก็เลยหนักเพราะเราเอาสิ่งที่จำมาผิดเอามาใช้มาทำ แต่เมื่อรู้ที่ฝึกโง่แล้วเนี่ยมันจะใช้อะไรมันฉลาดใช้ ไม่ใช่โง่แบบไม่รู้อะไรเลยนะมันรู้ แต่มันโง่แบบไม่เอา อะไรเลยต่างกัน โง่แบบไม่เอาอะไรเลย นั่นคือความฉลาดของโง่เพราะเอาแล้วมันหนัก เอาความคิดก็หนักเอาความจำก็หนักเอาการกระทำก็หนักเอาสติกำหนดก็หนัก ปล่อยหมดตอนนี้เราจะใช้สติตอนไหนใช้สมาธิยังไงมันฉลาดใช้ เมื่อเขาจะใช้สติมันก็ใช้เขาจะใช้สมาธิมันก็ใช้เขาใช้ปัญญามันก็ใช้ ใช้แล้วก็สักแต่ว่าใช้ นั่น เป็นรู้ที่โง่แล้วพลิกตัวกลับมาฉลาด ด้วยรู้ของมันเองไม่ฉลาดเพราะเราไปแทรกแซง ในรู้เอาสัญญาไปให้เขาเอาสังขารไปให้เขาเอาการกระทำเอากำแพงเอากติกาไปให้เขาหมดจนรู้นั้นเลอะไปหมดไม่รู้จะเอาอะไรดี นั้นเราต้องสร้างรู้ให้เขาอิสระก่อน ด้วยการรู้ว่าโง่ เมื่อรู้อิสระรู้โง่ๆเนี่ยรู้นั้นจะเข้าใจธรรมชาติโดยรู้เองโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรก็เลย มันเบาสบาย เบื้องต้นเราต้องทำรู้ให้เบาก่อน ทำรู้ให้ว่างก่อน รู้จะเบายังไงรู้จะว่างไงเราก็ต้องวางรู้ในฐานะของความว่างของรู้ เอารู้ไปอยู่ในรู้โดยรู้ก็แตกกายนะ ต้องทำรู้ให้อิสระก่อนและรู้จะแยกแยะได้เอง หากเราเอารู้ไปแทรกแซงกับ วิธีเก่าๆการกระทำเก่าๆมันไม่ทำให้รู้อิสระได้เพราะว่าเอารู้น่ะไปกดทับไว้ สติที่เราฝึกน่ะ ยงไปฝึกสติสติไปกดทับรู้ไว้อย่างนี้นะ กดทับรู้ไว้เนี่ยจนรู้เนี่ยไม่อิสระ ไปไหนก็เอารู้ไปกำหนด สติอยู่ใต้รู้ รู้อยู่ใต้สติกำหนดเนี่ย รู้อยู่ใต้สติหมดย้ายไปไหนก็สติกดทับกดหัวรู้ไว้ตลอดจนรู้ไม่อิสระ มันจะรู้เฉพาะในสิ่งที่เรากำหนดไว้นั่นเอง อย่างเช่นกำหนดไว้เฉพาะมันรู้ตรงนั้นไม่ไปไหนมันก็พองยุบพองยุบหรือพุทโธมันก็รู้แต่พุทโธพุทโธเนี่ยมันไม่นอกเหนือจากพุทโธเพราะในรู้พุทโธมันถูกพุทโธทับไว้ในรู้ นี่คือความหมาย ถ้าเราปล่อยรู้ออกมาจากสติปล่อยรู้ออกมาจากพุทโธแต่รู้นั้นอยู่นอกพุทโธรู้อยู่นอกสติมันกลับเห็นตัวสติ ตัวที่กำหนด มันกลับเห็นตัวพุทโธตัวที่บริกรรมนั่นรู้อยู่เหนือพุทโธแล้ว รู้อิสระแล้วและรู้มันจะเบา จะรู้พุทโธก็ได้ไม่รู้พุทโธก็ได้จะรู้สติจะมีสติก็ได้แต่มันรู้อยู่ รู้นั้นจะเบา เมื่อรู้มันเล่นลอดจากการกระทำทั้งหมดแล้วจากสติที่เราทำจากบริกรรมทั้งหมด และหลังจากนั้นมันจะเข้าใจธรรมชาติหมดเราใช้สติใช้พุทโธมันก็อยู่เหนือสติ อยู่เหนือพุทโธนั่นจะเป็นการฝึกรู้ที่รู้โง่ และรู้มันจะรู้ว่าอะไรควรไม่ควร
กราบขอบพระคุณค่ะ
เปลี่ยนมาโยมทำน้ำชา เหมือนแก้วเปล่า ความจำที่โยมจำมาไม่ผิดโยมแต่ว่า มันตีกัน เพราะสิ่งที่โยมทำมามันคือสมถะหมดเลย ที่อาตมากำลังจะบอกเนี่ย ให้เจริญวิปัสสนา สมถะมันเข้าข้างใน อยู่แต่ข้างในสงบไหมสงบ แต่ไม่มีปัญญา วิปัสสนามันต้องออกมาจากข้างในมาอยู่ข้างนอกและย้อนกลับมาดูตัวในนั่นคือวิปัสสนา หากเรารู้ไว้ข้างในเนี่ยมันถูกกดทับไว้ รู้จึงงงหัวไม่ขึ้นมันจึงไม่รู้อะไรเลยมันรู้อยู่ในข้างในนั่นแหละมันได้แต่สงบเอารู้ไปพักอย่างเดียวให้รู้สงบแล้วก็ไม่รู้อะไรเลยเหมือนคนนอนหลับ ตื่นมาไม่รู้ตะวันรู้เดือนหรอกออกมาก็ไม่รู้อะไรแล้วเพราะเข้าไปพัก นั่นที่ครูบาอาจารย์นั่นบอกอะสมาธิ หัวต่อ หินทับหญ้า ความหมายตัวเนี้ยเมื่อหินทับหญ้าเนี่ยมันไม่เห็นแสงเดือนแสงตะวันเลย พอหินออกปั๊บเนี่ยมันพุ่งมาเลยแบบนี้หญ้ามันพุ่งเพราะเห็นแสงอาทิตย์แล้ว สมาธิหัวตอก็เหมือนหินทับหญ้า แต่วิปัสสนาเนี่ยเป็นการถอดถอน วิปัสสนาคือเอารู้ออกมาและเห็นสภาวะของมันเนี่ยคือถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นในอาการในกิริยาในสภาวะนั่นเอง ไม่ใช่ไปดับอาการ แต่ปล่อยให้อาการมันแสดงไป เพียงแค่รู้อาการและรู้มันจะถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นในทุกๆอาการเอง และปล่อยอาการให้มันเป็นไปปล่อยอาการให้มันมีไป อาการของสิ่งที่มีที่เป็นนั้นมันไม่กระทบถึงรู้มันไม่เข้าถึงรู้เพราะรู้ออกมาจากอาการนั้นแล้ว เมื่อรู้ออกจากอาการนั้นแล้วรู้จะอิสระด้วยรู้ของรู้เองโดยที่ไม่ต้องใช้สังขารไปช่วยไปใช้สัญญาไปช่วยเลยเพราะรู้มันอิสระด้วยรู้เองได้ จากการที่ถอยรู้ออกมาจากสิ่งที่ถูกรู้นั่นเอง นี่ปัญหาของผู้ปฏิบัติเป็นแบบนี้ทุกคนโยม จะมารู้ปัญหาของผู้ปฏิบัติดี เพราะอาตมาเคยมีปัญหาแบบนี้เคยทำแบบนี้เหมือนที่โยมเป็นอะไร พอเอารู้มาได้จะรู้ว่าโอ้ที่เราหลงตรงนั้น เรามัวแต่ทำให้มันสงบ ยิ่งทำเท่าไหร่ก็ไม่สงบเพราะเราไปกดทับ สังขารไว้เมื่อเรากดทับสังขารเราจึงไม่รู้จักสังขาร เราไปกดทับรู้เราจึงไม่ให้รู้ออกมาเล็ดลอดออกมาจากการไปเรียนรู้สังขาร หากเราไม่กดทับรู้เนี่ยรู้จะออกมาสังขารและจะย้อนกลับมาดูจริงที่รู้คือสังขารของกายและใจ นั่นก็คือเป้าหมายของการเจริญวิปัสสนา เราต้องปลดรู้ออกมาจากสมาธิก่อนและเอารู้น่ะมาเจริญวิปัสสนา เพื่อความเข้าใจเพื่อความแจ้งของสิ่งที่รู้คือกายและใจ เราอยู่ใกล้กันจริงแต่เราก็ไม่เห็นมัน เอารู้อยู่ในกายแต่เราก็ไม่เห็นกายแปลกนะ เอารู้ไปอยู่กับความคิดแต่เราก็ไม่เห็นความคิด พอรู้กับความคิดมันกลายเป็นอันเดียวกันแล้ว ใช่ไหมเราต้องแยกรู้ออกมาจากความคิดแยกรู้มาจากกายแล้วรู้มันจะเห็นกายรู้มันจะเห็นความคิดเองทั้งที่ อยู่กับความคิดก็ตาม ทั้งที่อยู่กายก็ตามแต่มันได้ออกมาจากกายออกจากความคิดแล้วมันเห็นความคิด ทำงานปกติโดยที่ไม่ต้องไปดับความคิด เห็นกายกับเพื่อมปกติโดยที่ไม่ไปแก้ไขอาการของกาย ในการถอยรู้ออกมาอย่างอิสระ เป็นการฝึกรู้ เพื่อให้รู้นะมีกำลังของรู้เองก็คือสักแต่ว่ารู้ รู้ซื่อๆรู้โง่ๆรู้เบาๆ มันเบาได้โดยที่เราไม่ต้องทำให้เขาเบาเพราะมันเบาจากไหนมันเบาจากความจำมันเบาจากความคิดมันเบาจากความพยายาม เพราะตลอดเวลาเราปฏิบัติเราทำตลอด เราคิดตลอดเรากำหนดตลอดเราจะทำเราจะจ้องตลอดเราจะทำให้เป็น และรู้จะอิสระยังไง พอรู้ไม่เป็นอิสระพอรู้ไปทำในสิ่งที่มันจะทำเราสังขารไปกดทับรู้ไปทำให้มันมีมันเป็น จริงๆนั้นผิดแล้วเราเพียงแค่เอารู้ออกจากสิ่งที่มีที่เป็นแล้วเอารู้เรียนรู้สภาวะสิ่งที่มันมีเป็นต่างหากล่ะไม่ใช่ไปทำให้มันเป็น พอรู้ไม่เป็นอะไรอยู่แล้วมันแค่รู้อย่างเดียว เราต้องแยกรู้ออกมาจากสิ่งที่มีที่เป็น คือสภาวะของสิ่งที่เกิดดับคือสังขารและขันธ์เรื่องอะไรก็ตาม เพราะมันแยกกันอยู่แล้ว เราแยกออกได้จากเพราะรู้กับสังขารมันคนละตัวกันอยู่แล้ว แต่ว่าเราปฏิบัติผิดวิธีเราเอารู้ไปอยู่กับสังขาร ก็โดยถูกสังขารกลืนรู้ไปสุดท้ายรู้กับสังขารปนกันหมดไม่รู้อะไรคือรู้อะไรคือสังขาร มันตีกันไปหมด อย่างนั้นใช่ไหม เห็นภาพไหม หากเรารู้ออกจากสังขารน่ะรู้เห็นสังขารเอง <laughs> ไม่ต้องทำเบื้องต้นน่ะโง่ก่อน ไม่ต้องคิดก็คือหยุดสังขารก่อน ไม่ต้องจำเบื้องต้นก็หยุดสัญญาก่อนไม่ต้องทำก็คือหยุดสังขาร รู้ซื่อๆคือเบื้องต้นรู้กับกายซื่อๆรู้โง่ๆทำรู้ให้เป็นสภาพของปกติ ปล่อยกายให้มันทำหน้าที่ไปปล่อยลมหายใจให้มันทำหน้าที่ไปปล่อยความคิดให้มันทำไปนั่นคือการไม่บังคับรู้ หากเราเอารู้ไปบังคับสังขาร นั่นแสดงเอารู้ไปทำงานกับสังขารแล้วรู้จึงไม่เป็นธรรมชาติเพราะสังขารมันคืนรู้ไปในที่สุด นั้นปล่อยสังขารปรุงไปแต่เราแยกรู้ออกมาจากสังขาร อย่าไปดับมันทุกครั้งที่มีสภาวะสังขารปรุงแต่งปล่อยมันคิดไป เรามีฐานที่กายเนี่ยแต่เบาๆเนี่ยไอ้ความคิดเนี่ยมันไปในไกลมันไปแค่นี้เดียวมันก็วิ่งกลับมาเอง ไม่ต้องดึง
มันทำให้ความฟุ้งซ่านใช่ไหม
ปกติเราคิดทั้งวันอยู่แล้วนะโยม คนเรามีความคิดอยู่แล้วแต่คิดดีคิดชั่วล่ะ มันคิดได้หมดสารพัดจะคิด เราไม่สามารถจะห้ามความคิดได้นะโยม เราห้ามความจำได้ไหมล่ะ เราห้ามความรู้สึกได้ไหม ความคิดก็เป็นความรู้สึกอันหนึ่งที่เกิดขึ้นจากสังขารและขันธ์ เราห้ามไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นรูปเราก็ห้ามไม่ได้ เวทนาเราก็ห้ามไม่ได้สังขาร สัญญาเราก็ห้ามไม่ได้แต่เราสามารถฝึกรู้เท่าทันในรูปเวทนาสัญญาสังขารได้ เพราะเราเอารู้ออกมาจากสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมด เพราะสังขารน่ะมันปรุงสารพัดปรุงมันปรุงแล้วมันก็ดับ ไม่มีเพศไม่มีโทษมีภัยอะไรกับเราเลย แต่มันมีเฉพาะ ความคิดปรุงแต่ง ไปเพื่อจะไปสร้างสมุทัยนั่นคือมีอิทธิพลกับเรา ความคิดคิดดีมันก็มีความสุข ใช่ไหม ไม่เห็นจะมีอะไรเลยความคิดมันก็ทำให้เราสุขได้ ความคิดมันก็ทำให้เราทุกข์ได้ทำไมว่าคิดดีเราไม่ห้ามมันล่ะ เพลินไปเลย แต่คิดชั่วกับห้าม มันก็คิดเหมือนกัน นั้นมันต้องไปห้ามคิดดีก็ปล่อยมันคิดไปชั่วก็ปล่อยมันคิดไป เน้นความสุขความทุกข์เป็นเรื่องที่เกิดดับ แต่เรารู้เท่าทันความคิดได้ โดยที่เราไม่ได้เอาความคิดมาใช้ แม้พระอรหันต์ท่านก็ไม่ได้ห้ามความคิดแต่ท่านรู้ความคิดท่านรู้เท่าทันความคิด ปฏิบัติถึงขนาดเป็นพระอรหันต์แล้วนะ ทุกอย่างเหมือนปุถุชนหมด ความคิดยังมีอยู่ ความจำยังมีอยู่ เวทนายังมีอยู่ แต่เวทนานั้น สัญญาสังขารนั้นทำร้ายรู้ท่านไม่ได้แล้วเพราะท่าน อิสระแล้วเอารู้ออกจากสภาวะนั้นแล้วรู้จึงอยู่อิสระสุดท้ายก็สักแต่ว่ารู้ต่อสังขารปรุงแต่ง แต่เพียงแค่ว่าท่านไม่ใช้ รู้ก็เหมือนไม่รู้เลยเนี่ยคิดก็เหมือนไม่คิดจำก็เหมือนไม่จำเวทนาก็เหมือนไม่ใช่เวทนาสุขก็เลยไม่เหมือนสุขทุกข์ไม่เหมือนทุกข์มันอยู่เหนือแล้ว เพราะท่านปล่อยตั้งแต่แรกแล้ว